สวัสดีค่ะ ร้านหมาพี่น้อง วันนี้ไม่จังจะมาเดินค่ะ เราไปอันนี้มาแล้วก็มาเดิน ชินโนคุโบะเนาะพี่น้องค่ะ นี่เห็นปะ ไปอัน อำเภอค่ะอำเภอนะไปอำเภอมา ก็เลย มาเดินชินโนคุโบะ หาแนวกินค่ะพี่น้องค่ะ มันวันหยุดปานไหนคนคงจะบ่หลาย <laughs> น้องมาจังปิดเทอมนะคะพรุ่งนี้ไปวันสุดท้าย นี่ร้านขายดอกไม้ร้านนี้ งามเลยค่ะดอกไม้ร้านนี้ ถูกพร้อม มาค่ะนะคะนะสวยๆทั้งนั้น ไม่ได้ซื้อไปปลูกนะคะโอ้สวยมากเลยที่เลยเลย นี่ดอกไม้ร้านขายดอกไม้ สวยค่ะ ดอกไม้นี่เป็นจะซื้อไปปลูกนะพี่น้องบักใหญ่หนึ่งเนาะ เมื่อกี้นี่ร้อนๆวันนี้เย็นแล้วค่ะออกมา มีบักทุเรียนพร้อมเลยค่ะพี่น้องค่ะบักทุเรียนบักกล้วยบักสมหม้อกับนี่นะคะพี่น้องค่ะสมหม้อหน่วยบักใหญ่นี่เต็ม สมหม้อหน่วยบักใหญ่นึงค่ะ บักบวบก็มีค่ะมีของไทยนำเห็นไหม ร้านนี้ พ่อกับลูกไปฮอดเห็นแล้ว โอ้หนาวแล้วเด้ออกมาจากนั้นนะ ปกติมาวันหยุดนะพี่น้องค่ะวันหยุดคนเริ่มหลายแล้วข้างใน หาแนวกินค่ะ หาที่กิน พ่อไปถามตำรวจ <laughs> ไปถามตำรวจว่าเฮ็ดใบนั้นไหมอยู่ไสว่าซั่น <laughs> ถามสถานีตำรวจค่ะ มาจางได้เจ้าบ่เด้อมาจาง ก็บรรยากาศรอค่ะพี่น้องค่ะ มันมาพาอาทิตย์บ่ขึ้นเนาะ นั่นก็ตึกสูงๆที่เรามานะมาจาง จ้ะ หากินอะไรดีเนาะ มาลงมา
何話してんの？
ดูมาพ่อถามอันนี้ก่อน พ่อถามตำรวจค่ะ ถามตำรวจค่ะ
捕まんないよ。
จำอะไรนะถามตำรวจว่า อันนั้นทำที่ไหนคะ
いやいや、わかったわかった。じゃあ、国際警察に住民票持ってって。じゃあ、どこで来んだ
มาขอทำไปไต่
もうお腹すいた。
ก็จะซื้อต่อก็ซื้อต่อก็กินอะไรมันไม่มีอะไรนะข้างก็คือดับบักกะลิดอยโยโซโคนนะมีแต่น่ากิน
そしたらあそこの肉屋、なんだっけ、肉屋はあるだよ、あそこの肉屋。
韓国อ๋ออย่าไป
なんで？
いつものあそこの肉、あそこの。
なあ。いつもどころしかないの。ไปไหมล่ะ子供もあるし
食べる。
ไปบอกก็ไปค่ะ <laughs> ถ้าไปกินหม่องเก่าค่ะนะพี่น้องค่ะ เพอแถวนี้มันมีแต่ร้านอันนี้นะที่พ่อ
子供あるの？
あるよร้านที่เรากินประจำนะที่มันเหม็นๆนะพี่น้อง
見て、ドーナツ。
ไหนคะ สวยไหมร้านโน้นร้านอะไรสวยเนาะ กลับไปร้านเดิมค่ะพี่น้องค่ะ
ねえ、何？
ยังไม่น่ากินอะไร ร้าน อันนี้ก็ไม่เอาหรอก韓国食べないの
え、
韓国
いや、韓国でもどこだって、韓国でいいのかよ。
焼肉焼肉あるでしょ。でかいの韓国で。
うん。
焼きだから。あれ焼肉韓国いっぱいじゃないの。食べてみる？
うん。
あのลูกนั่นใหญ่ๆนั่นนะพี่น้อง
これあれ
チキンとビールチキンだね。
ん
チキンチキン鶏、อ่าไก่焼肉さっき
チキンじゃない。これ焼肉屋じゃないよ。
มา หาดู
焼肉屋じゃもっと違うよ。
อ่า มาร้านเก่าแล้วค่ะร้านผัก <laughs> หาร้านผักบักม่วง
どこで渡ってるの？
ทุเรียนโอ้หอมทุเรียน
どこあるの？
ก็เดี๋ยวดูก่อนอยากกินนี่คืออ๋อมาดอกใหญ่มากเลยนี่
焼肉屋じゃ違うと思う。
ไป ไปค่ะไปหาอะไรกินกันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โหนี่ไงโอ้โหน่ะไปเตะหรอ มาจัง
いや、わかんないよ、これ。
見てメニュー見るから。
うん。
うん。あら、あるら見て見て。カエルもご飯もあるし。ご飯もあるよ。あれだけじゃない。
あるよ、俺あんま
おかゆとか。
子供ベッド。
りあれだな、これ。
うん。こんな感じじゃないのみんな。
わかんないよ、これ。
うん。
あそこでいいじゃないか。
うん。ไง
子供セット。
あそこでいいじゃん、この間の方がいいよ、肉だったら。
เอา อ่ะ อืม
食べらんないよ、皿って。
<laughs> ใครก็อยากกินอยู่ด้วยพอ
あそこでいいじゃん、この間のとこで。
え？
อืมดอกไม้สวยไหมลูกกิเลสไหม นี่
何？
ฮานากิเลสเนาะ
何？
นี่ค่ะ เบี้ยมันค่ะโอ้ยเบี้ยดอกกุหลาบค่ะพี่น้องงามดีด้วย อืม ดอกไม้ดอกนี้ สวยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเขาจัดสวยเนาะ อ๋อกิเลสอันนี้อะไรเนาะเอานะ นี่いろんな種類だหน้าหอนเนาะอ๋อนี่สวยเนาะกิเลสอ่ะเนี่ยอะไร
ママ。
うん。あれいっぱいいろんな種類の種類ね。
ねえ、お腹すいた。
はいはいはいแม่ดูไปอีกก็
ああ、それで、あそこ。
นี่ต้นหอมต้นมิ้นต้นนี่ค่ะไปอีกก็ โอเคค่ะไปกินข้าวกันค่ะ
焼肉食べたい。
ไปเล็กหน่อยเปิดปิดเทอมเนาะ เล็กหน่อยปิดเทอมไม่รุ่นมันจะหลายนะพี่น้องค่ะเห็นปะ หาเนาะกินกันค่ะพี่น้องค่ะ ไทยเดลิจ้ะそこロナスいつもだไทยเดลิねエビのทอดมันกุ้งร้านน่ะแซ่บพี่น้องอ่ะ เนาะ แถวนี้มันดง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 これ美味しいよ、シンジ。これおかゆね、美味しいよ。
どこだこれ。いや、どこが
ここ。
どこだ、
前のお姉ちゃんと食べたから。うん、あれ。
そこじゃないか。いや、これでいいじゃんか。あ、ここじゃないか。
うん。あ、นั่นไงค่ะ並んでるじゃないの。
あ、うまいんだな、ここは。
ああ。うん。いや、おかゆ、これ美味しいよ。
いや、これでいいよ、これでいいよ。
子供の
เนี่ยค่ะพี่น้อง
セットないの？
ไม่มีここの辺子供ないよ、俺。あ、美味しいよ。
も
นี่อันนี้ก็แซ่บด้วยพี่น้อง
う、じゃこないな。
うん。しょうがない。まちゃんこれ豚肉いいじゃない。
いや、
豚肉
ねえ、たい。
やってもらってじゃあ。並んでるね、しんち。
並んでんだよ。
うん。
食べたい。
並んでんだよ。
うん。
たいところ食べた
あ、ไปดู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 
並んでるよ。
い。たい食べたい。
ไทยเนาะไปกินไทยแล้ววันนี้ <laughs> ไปร้านอาหารไทยดีกว่าแต่ <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่แต่วัยรุ่นนะคะเห็นไหมคะ เดินค่ะไปนั่งเดินอีกช่วงหนึ่งค่ะ ประมาณ 200 เมตรแล้วป่ะเดี๋ยว
見て。
เอออันนี้ก็หมูเหมือนกันน่ากินนะดูป้าย ช่วงอาหารนะเห็นไหมคะตั้งอาหารเกาหลีค่ะไม่ต้องไปเกาหลีเลย แล้วก็นี่ไงราเมง มีป้ายอยู่ほら見てเนาะ
いっぱいじゃないか。
อืม
あるよ、見て。
เออ
どこがうまいかわかんねえな。
あれはあれじゃない。あれよりもあるし。
これ違うじゃないか、これ。なんだかわかんねえよ、
別々ね。別々お店でしょ。
ここは、ここは、ここいいんじゃない。
ね。あ、ママ、ここ食べたことあるよ。
お前食べたじゃねえか。
はい、そう。
あ、20分くらい。
どうぞ。ね。あれいいじゃないの。นี่ไงหนูจ๋า
やだ。
เอ้านั่นกินนี่คือนี่ไงนี่คือตัวก็
いや、あそこ行った方がいいよ、ほら、うまいとこよ。
あるよ。うん。うん。美味しそう。
ああ、違う違う違う。
子供あれ、並んでるから。子供が。
食べない。
食べない。これも決まるから。そう、すいません。おー、なんだ、ここ美味しいよ。
決めたでしょ。
うん。เนี่ยค่ะ มันเยอะแล้ว
豚が。
เออ เห็นไหม เออเยอะทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันบอกนั่น
すごいいっぱい。
ของน่ากินค่ะพี่น้องค่ะมันมีแต่ของน่ากินนะ อันนี้คืออะไร อะไร นี่ค่ะ อันนี้นี่ ทอดอันนี้นะคะพี่น้องทอดมันฝรั่งทอดยืดๆเห็นไหมเขายืนกินนะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมฝรั่งยืนกินค่ะ ร้านขายของเกาหลีเนาะร้านนี้
ママ。
ไอ้ฮะนะ ร้านขายของเกาหลีค่ะ ขายของกินเห็นไหมคะขนม คนเยอะอยู่นะแค่ก็อีแต่ไหน ขนาดว่าเป็นวันหยุดคนก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องมัน มาหากินเนาะ มาตัวนู่น ไป สงสัยต้องไปกินอาหารไทยร้านนู้นนะคะพี่ นะคะแต่งตัวน่ารักนะเด็กน้อย
遠いよ。
เอาก็หนูไม่กินนั่นน่ะนะโซ่ยกับเจ้ากันน่ะ最後じゃないの今日。今日かこう最後じゃないの休み。今日休み、今日からじゃないの。เด็กน้อยนักเรียนปิดทางปิดใช่ไหม ปกติบ่มีนักน้อยนักเรียนเวลานี้ค่ะพี่น้องค่ะวันธรรมดาเนาะ นี่ค่ะ เดินไปถึงรถไฟโน่นแล้วก็จะข้ามรถไฟไป ข้ามรถไฟไปก็จะเป็นรถไทย ดูอาหารการกินไปด้วยค่ะเนี่ย นะคะ เต็มคนเต็มหมดเลยค่ะทุกคน ไม่ใช่นั่นด้วยนะ อือฮึ ขายของญี่ปุ่นเนาะไปขายของเกาหลี อืม บ่ค่อยได้ย่างฝั่งนี้ค่ะพี่น้องปกติย่างมีสัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงปลา ปกติย่างแต่ฝั่งนั้นนี่เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวนี้ ข้ามไฟแดงนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องมีของขายเยอะๆข้ามไฟแดงมันก็ไปร้านไทยที่เราเคยกินเนาะ มันจะฝนจะตกบ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะทางโน้นเนาะ ชินจูกุทางนู้น อือฮึ ประเทศอะไรนี่เขาแต่งตัว ประเทศที่ว่าเบียร์ฮะเอ๊ะ เห็นเขาแต่งตัวสวยไหมลูกเขาแต่งตัวประเทศอะไรนะเต้นเหรอ
男の子なんだけど。
เออก็ผู้ชายนั่นแหละแต่เขาแต่งตัวประเทศเขาเนาะใส่สุดกับเพศเขาเนาะเห็นไหมคะ นี่ค่ะข้ามสะพานนี้ก็ไปแล้วค่ะไปร้านไทยกันค่ะ สรุปมากินร้านไทยค่ะพี่น้องค่ะ สรุป เห็นไหมคะมีแต่วัยรุ่นนะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมมีแต่วัยรุ่นนะลูกนะ แต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นค่ะ แต่
ママ、
นะ
同じトーンなんで。
เขาเขียนรูปสวยนะลูกเนาะ เราก็ไม่ได้ดูนะเอค่ะเกินไหมเห็นไหม สวยด้วยนะคะいつも見ない方นี่ค่ะ เด็กน้อยปิดโรงเรียนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยหลาย
ちょっと人いっぱい。どうして乗ってんの？
โอ้ รถส่ง
どうして
หิวข้าวแล้วเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ย
どうして乗ってんの？
โอ้ยแม่ก็ไม่รู้ มันฝนจะตกมาแล้วเนี่ยฝนจะ ซื้อก็ได้ซื้อโฮมใหม่เลยมันฝนตก ฮะ นั่นน่ะสาวอินเดียกำลังย่างมาพี่น้องก็สวยไหม <laughs> เห็นไหมสาวอินเดียก็สวยนะพี่น้องมีสาวอินเดียพอไหม มาใส่ชุดสวยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะร้านนี้ก็มีขายที่ขายของไทยที่แม่มาจังมาซื้อประจำ นี่ค่ะร้านนี้ค่ะพี่น้องค่ะดู อ๋อบอกว่าปีก็มีค่ะ ซื้อตลาดนี้ก็ส่วนมากค่ะพี่น้องนี่ย่างไปหน้อยนึงก็ได้ถึงแล้วค่ะ ร้านไทยร้านนี้แต่ก่อนมากินบ่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ถูกปากห้องนะคะพี่น้องค่ะ ไปกินร้านพุ่นกันค่ะ อีกนิดนึงนะคะไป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 